เอ ว่าแต่ว่าห้องนี้คือห้องอะไรกันนะ นักเรียนช่วยคุณครูตอบได้ไหมคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ๋อ ใช่แล้วค่ะ นี่คือห้องนอนนั่นเอง แต่ว่าถ้านักเรียนเห็นสิ่งของในห้องรกไม่เป็นระเบียบ นักเรียนจะทำยังไงกันคะ ไปหาคำตอบกันดีกว่าไหม ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำว่าบ้านกันค่ะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกในครอบครัว ในบ้านหลังหนึ่งจะมีหลายห้อง ซึ่งแต่ละห้องจะมีประโยชน์ใช้สอยแตกต่างกันไป ดังต่อไปนี้ ห้องที่ 1 ห้องนอน เป็นห้องที่ใช้สำหรับนอนหลับพักผ่อนกันนะคะ ห้องนี้ก็จะประกอบไปด้วยเตียงนอน หมอน ผ้าห่ม ตู้เสื้อผ้าค่ะ ห้องที่2นะคะ ห้องรับแขกหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าห้องนั่งเล่นก็ได้ ห้องนี้เราจะใช้สำหรับต้อนรับบุคคลต่างๆที่มาเยี่ยมเยียนบ้านเรานะคะ หรืออาจจะใช้เป็นห้องที่สมาชิกทุกคนในบ้าน ใช้ทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้ค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมีโต๊ะวางของ เก้าอี้ แจกันดอกไม้ หรือโทรทัศน์เพิ่มมาค่ะ ห้องที่ 3 ห้องครัว ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ใช้สำหรับทำอาหารนะคะ ในห้องนี้ก็จะประกอบไปด้วย เตาปรุงอาหาร อ่างล้างผักผลไม้ อ่างล้างจาน ตู้กับข้าว และก็ตู้เย็นค่ะ ห้องที่ 4 ห้องน้ำ จะเป็นห้องที่ใช้สำหรับอาบน้ำและชำระสิ่งสกปรกต่างๆในร่างกายของเรานะคะ ห้องนี้ก็จะมีชักโครก อ่างล้างหน้า อ่างอาบน้ำ แล้วก็ฝักบัวค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะคะ ในแต่ละห้องจะมีสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆมากมาย การช่วยเก็บสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านที่วางไม่เป็นระเบียบ เป็นงานอย่างหนึ่งที่นักเรียนสามารถทำได้ค่ะ ซึ่งงานที่นักเรียนช่วยทำนี้ เราเรียกว่า งานบ้าน ความหมายของงานบ้าน งานบ้านหมายถึง งานดูแลรักษาบริเวณบ้าน และเครื่องใช้ในบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งงานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวด้วยค่ะ งานบ้านจะแบ่งเป็น2ประเภทนะคะ 1. งานดูแลบ้าน บริเวณบ้าน และเครื่องใช้ในบ้าน 2. งานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวค่ะ มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะคะ งานบ้านประเภทที่ 1 คือ งานดูแลบ้าน บริเวณบ้าน และเครื่องใช้ในบ้าน ก็จะมีงานหลากหลายมากเลยนะคะ เช่น 1. การกวาดบ้าน 2. การถูบ้าน 3. การรดน้ำต้นไม้ 4. เช็ดถูชั้นวางของ 5. งานเทขยะหรือนำขยะออกไปทิ้งนั่นเองค่ะ งานบ้านประเภทที่2นะคะ คืองานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัว เช่น 1. การซักผ้า 2. การรีดเสื้อผ้า 3. การทำอาหาร 4. การจัดโต๊ะอาหาร 5. การล้างจาน ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ คุณครูก็จะสรุปบทเรียนให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ งานบ้านหมายถึง งานดูแลรักษาบริเวณบ้านและเครื่องใช้ในบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งงานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัว ส่วนงานบ้านนั้นจะแบ่งเป็น2ประเภทนะคะ ก็คือ งานดูแลบ้าน บริเวณบ้าน และเครื่องใช้ในบ้าน 2. งานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวนั่นเองค่ะ